ครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซลล์มอสเพชรยนต์นะครับเพชรยนต์เต็นท์รถมือสองใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับคัดแล้วสวยคุณภาพเกรด A นะครับวันนี้เราเติมสต็อกอีกแล้วครับท่านเพิ่งเข้ามาเมื่อ สิบ นาทีที่แล้วเองนะครับ Altis นะครับเติมสต็อกแน่นๆเลยนะครับ กับตัวนี้เลยนะครับสีเทาดำนะครับสีเทาดำสวยๆนะครับสีเทาดำนะ Altis หนึ่งจุดแปด e Sport Option นะครับปี สิบแปด นะครับปี สิบแปด นะครับพาให้ชมรอบๆตัวรถกันนะครับอ่ากระจังหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับอ่าไฟ Daylight ด้วยนะโอเค นี่นะครับนี่ครับให้ดูนะครับรถเรายังไม่ได้สปาล้างขัดสีอาบน้ำฉวีวันขัดสีฉวีวรรณให้เนาะอ่าเดี๋ยวเราขัดสีฉวีวรรณให้แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้มารีวิวก่อนนะครับ Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด e Sport Option นะครับอ่านี่นะครับนี่ e Sport นะครับ อี เอส Sport นะครับ e Sport Option นะครับอ่าสียังไม่เงาวิ้งเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้บอกว่าตาแตกนะครับ เดี๋ยวรอขัดสีก่อนครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับอ่าถ่ายให้ดูรอบนอกนะครับอ่านี่นะครับ หนึ่งจุดแปด e Sport Option นะครับปี สิบแปด นะครับปี สิบแปด โอเค ดูภายในบ้างนะครับกาบประตูนะครับสีดำ ขอบสีเงินนะครับตัดกับสีดำนะครับสวยๆนะครับเบาะนะครับเดี๋ยวเราเบาะสปาให้ใหม่นะครับจะได้สวยๆเอี่ยมๆนะครับเบาะสปาให้ รถเราสปาให้ทุกคันนะครับอ่าให้ดูนะครับเบาะหนังสีดำนะครับสไตล์โฉบเฉี่ยวนะครับ อ่าสไตล์สปอร์ตนะ อ่าตัวนี้เป็น e-sport option นะครับอ่ามาให้ดูนะครับว่ามี option อะไรบ้างนะครับ ปุ่มเป็นปุ่ม push start นะครับกุญแจ Smart Keyless ขอโทษอภัยกล้องไม่โฟกัสนะครับกุญแจ Smart Keyless นะครับอ่าปุ่ม push start เนาะนี่ครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์หน้าปัดนะครับสวยๆเลยนะครับแบบสปอร์ตนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับพร้อม cruise control นะครับอ่า multifunction นะเนี่ยไมล์นี่ครับไมล์วิ่งแค่แสนหน่อยๆเองนะครับนี่นะครับอ่ามาพร้อมกับจอ touch screen นะครับจอ touch screen ครับฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ audio บลูทูธได้หมดนะครับ อ่านี่นะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเนาะมาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ อ่ามีแอร์ S มี เอส ไอ เอส Airbag ด้วยนะครับอ่ารูรูแอร์เหมือนยานอวกาศนะครับอ่ารูแยรูแอร์เหมือนยานอวกาศนะครับ อ่าสวยๆนะครับหน้าปัดสวยๆนะครับตัว e-sport นะครับ สวยๆเลยนะครับ บอกได้เลยว่า คันนี้จัดไปลูกค้าหรือพี่ๆจัดไปคุ้มค่าแน่นอนครับอ่าเดี๋ยวผมบอกราคานะโอเคนี่ครับถ่ายให้ดูแล้วข้างหลังนะครับ อ่าภายในนะครับเบาะหลังนะครับ อ่า นี่นะครับ ถ่ายดูคอนโซลหน้านะครับลงคอนโซลหน้านี้นะครับ ความสวยนะความคลาสสิกนะครับของ Altis นะครับอ่า โอเคครับถ่ายให้ดูภายในห้องเครื่องนะครับเอ่อบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรายังไม่สปานะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเรายังไม่ได้สปารถนะครับ เอ่อขัดเคลือบสีขัดเงาเราขับให้เราขัดให้หมดนะครับสปารถทั้งคันนะครับเบาะนะครับสปาให้นะครับเครื่องยนต์เราสปาให้นะครับทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับ อ่าผมจะไม่ให้ดูความเดิมความเดิมเดิมของ รถเต็นท์เรานะครับอ่ากระโปรงแบบนี้นะครับกระโปรงหน้าแบบนี้นะสีด้านๆแบบนี้นะครับ แบบเอ่อเม็ดอักครบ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 นะครับเหรียญบาทครบครบนะครับอ่าขออภัยที่มีฝุ่นนะครับรถเพิ่งเข้ามาสดๆจริงๆนะครับผมมารีวิวให้ดูกันแบบสดๆเลยนะครับอ่านี่นะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะครับอ่านี่นะครับ ไล่ดูเรื่อยขออภัยนะครับขออภัยนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ ถ้าใครอยากเห็นรถที่มันล้างแล้วนะครับรถที่ล้างแล้วสภาพเอี่ยมๆขัดสีฉวีวรรณแล้วนะครับมาดูได้ที่เต็นท์นะครับเพชรยนต์นะครับย่านมีนบุรีนะครับเสรีไทยนะครับ search มาได้นะครับเพชรยนต์นะครับอ่านี่นะครับดูนะครับเบ้าโช้คนะครับ เม็ดอักอยู่ครบนะครับเม็ดอักอยู่ครบ นี่นะครับ คานหน้านะครับมีฝุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราเราล้างให้นะครับเครื่องครับ อ่าถ่ายความเรียวนะครับนี่ครับ คานคานเดิมนะนี่นะครับคานเดิมนะไม่มีแกะนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนี่นะครับหม้อน้ำเดิมนะหม้อน้ำเดิมนะ เราการันตีนะครับเต็นท์เราการันตีไม่กอไม้กลับไม้ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีนะครับถ้ามีกรณีใดกรณีหนึ่งเรายินดีรับซื้อคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับถ้ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับไฟไหม้นะครับกับไมค์กอไม้นะร้องสคบได้เลยนะโอเคครับนี่นะครับดูครับดูครับความเดิมนะครับอ่า ให้ดูกระโปรงหลังรถนะครับกระโปรงหลังรถนะครับท้ายรถนะครับนี่นะครับ ภายในกว้างขวางนะครับสามารถ บรรทุกของได้จุใจนะครับกว้างขวางพอสมควรเลยนะครับอ่ามาให้ดูความเดิมนะครับ ความเดิมการันตีจากเลนเต็นท์เรานะครับสีเดิมๆด้านๆแบบนี้นะครับเหรียญบ่งเหรียญบาทครบๆแบบนี้เม็ดอักครบแบบนี้ น็อตไม่ขยับแบบนี้นะครับอ่า ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับผมการันตีได้นะครับ ถ้ามีเอาไม้มาตีหัวผมได้เลยนะครับถีบหน้าผมได้เลยนะครับนี่นะครับเม็ดอักครบๆเลยนะครับตะเข็บเดิมนะครับครบๆเลยนะครับนี่ไล่ดูดีละจุดเลยนะ นี่นะครับซ้ายขวาซ้ายนี่ครับ นี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับขออภัยที่มีฝุ่นนะครับยังไม่ได้สปาครับเดี๋ยวสปาให้ดูนะครับนี่นะครับเดิมๆความเดิมๆนะครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับอ่าแล้วมาให้ดูนะครับ ตัว ถังนะครับตัวถังนะ ล้อเป็นล้ออะไหล่นะล้อล้อแม็กอะไหล่นะครับ ขออภัยที่กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับ ตัวถังไม่บุบไม่บี้ไม่ทุบมานะครับ สีโป๊ะสีโป๊ะเดิมจากโรงงานนะครับ อ่า สีโป๊ะเดิมจากโรงงานนะ นี่นะ อย่างนี้นะ สีโป๊ะเดิมจากโรงงานนะ นี่นะครับ แม่แรงครบๆนะครับ อะไหล่ครบเลยนะครับ มาสรุปท้ายคลิปนะครับกับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด eSport Option นะครับ ปี สิบแปด นะครับ ปี สิบแปด นะครับ ราคาราคานะครับ ราคาเร้าใจนะครับ เร้าใจอีกแล้วนะครับ เต็นท์เราเราราคาเร้าใจมากเลยนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถปี สิบแปด นะครับ ไมล์วิ่งน้อยนะครับ แสนกว่าโลนะครับ อ่า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่สี่เก้า นะ เลขสวย เลขสวยนะครับ อ่า เดี๋ยวคุยรายละเอียดกันได้อีกทีนึงนะครับ ใครสนใจจองนะครับ เรามีห้องจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ มีธนาคารรองรับเกือบทุกธนาคารนะครับ แบรนด์ชั้นนำนะครับ มีประจำประจำเต็นท์ของเราเลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่ประจำเต็นท์ของเราเลยนะครับ ถ้าซื้อรถก็กับเรานะครับ จองจัดจบวันนั้นเลยนะครับ อ่า รู้ผลเลยนะครับ รู้ผลภายใน สามถึงห้า วันนะครับ อ่า นะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ นี่คือคุณภาพเต็นท์เรานะครับ ไม่มีขายย้อมแมวตัดต่อโครงสร้างกับกอไม้นะครับ ไม่มีนะครับ อุบัติเหตุพลิกชนนะ น้ำท่วมไฟไหม้ไม่มีนะครับ โอเคครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ใครสนใจนะครับ มาดูรถนะครับ บจกเพชรยนต์นะครับ search มาได้นะครับ ใน Google Map นะครับ โทรหาผมบอกว่ามาจากเซลล์มอสนะครับ ศูนย์ เก้า หก หก สาม หก สาม ห้า สอง สาม นะครับ หรือ add ไอ ดี นะครับ M O S S C O W นะครับอ่าแล้วก็ขออีกอย่างครับ ใครชอบกดไลค์นะครับ ใครใช่กดแชร์นะครับ ฝาก subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ให้ช่องผมโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเป็นเซลล์หน้าใหม่นะครับ อยากขายครับ อยากขายครับผม เซลล์มอสหน้าหยกหน้าใหม่ ขอลาครับ